ปาฎิหารย์ที่อีสตันบูล ในโลกของฟุตบอลไม่มีอะไรเลยที่แน่นอน ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ และหลายครั้งก็เกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ อย่างเช่นในปี 2005 ที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี ณ สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียม เกมนัดชิงชนะเลิศของศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปีศาจแดงดำ AC มิลานยอดทีมจากอิตาลี ต้องเผชิญหน้ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ในขณะนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะมาถึงรอบชิงชนะเลิศเสียด้วยซ้ำ ยิ่งมองไปที่ขุมกำลังของ AC มิลานแล้ว ยิ่งดูห่างไกลกันเอามากๆ มิลานนำทัพด้วยผู้เล่นระดับเวิลด์คลาสมากมาย ดีด้า คาฟู ยัฟสตัม เนตตา เปาโล มาดินี อังเดร ปิโล คาเลน เซดอฟ เจเนโร กัตตูโซ ริคาโด กาก้า อังเดร เชฟเชนโก เออร์นัน เคสโป เรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นระดับตำนาน ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนำทัพโดย สตีเฟน เจอราร์ด เจอร์ซี่ ดูเด็ก เจมี่ คาราเกอร์ ชาบี้ อลอนโซ หลุยส์ กาเซีย ซามี่ ฮูเปีย แฮร์รี่ คีเวล มิลาน บาลอส เริ่มเกมมาแฟนๆ หงส์แดงต้องเงียบเสียงลงแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อเปาโล มาดินียิงประตูให้มิลานออกนำไปอย่างรวดเร็ว 1-0 ตั้งแต่นาทีแรก เกมดำเนินต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมิลานได้ 2 ประตูรวดจากเออร์นัน เคสโป ในนาทีที่ 39 และ 44 จบครึ่งแรกมิลานนำ 3-0 มันเหมือนเป็นฝันร้ายของแฟนๆลิเวอร์พูล เสียงเชียร์เงียบกริบ สีหน้าบ่งบอกถึงความเศร้าและความผิดหวัง แต่ไม่ใช่กับนักเตะเลย ครึ่งหลังลิเวอร์พูลมาได้ประตูจุดความหวังจากกัปตันทีมสตีเฟน เจอราร์ดโหม่งให้ทีมไล่ขึ้นมาเป็น 3-1 ในนาทีที่ 54 และอีกไม่กี่อึดใจวลาดิเมียร์ สมิเซอร์ยิงประตูให้แฟนๆหงส์แดงได้เฮลั่น ไล่ขึ้นมาเป็น 3-2 ในนาทีที่ 56 ลิเวอร์พูลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในนาทีที่ 61 สตีวี่จีถูกทำฟาวล์ในเขตโทษ ก่อนที่ชาบี้ อลอนโซจะยิงจุดโทษ แม้จะถูกเซฟได้ในจังหวะแรก แต่เจ้าตัวก็ยังตามซ้ำเข้าไปได้ทำให้ลิเวอร์พูลตีเสมอเป็น 3-3 ช่วงเวลาเพียง 6 นาทีลิเวอร์พูลสามารถกลับสู่เกมได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมแทบแตกด้วยเสียงกองเชียร์ของลิเวอร์พูลทัพหงส์แดงทำให้แฟนๆเห็นแล้วว่าพวกเขาสู้ไม่มีถอยลิเวอร์พูลกลับสู่เกมได้สำเร็จทุกคนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่หนึ่งคนที่ไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ เขาคือเจอร์ซี่ดูเด็กผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเซฟประตูในจังหวะสำคัญมากมาย จนถึงช่วงต่อเวลาดูเด็กก็ยังเซฟอย่างต่อเนื่อง และสามารถเซฟลูกโหม่งของเชฟเชนโก้ได้ราวกับปาฏิหาริย์จนครบ 120 นาที เกมจบลงที่สกอร์ 3-3 และต้องมาดวลจุดโทษตัดสิน และก็ยังคงเป็นเจอร์ซี่ดูเด็กที่เซฟลูกยิงของปีโร่และเชฟเชนโก้ไว้ได้ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปได้อย่างน่าเหลือเชื่อเป็นแชมป์สมัยที่ 5 ของทีม แฟนๆลิเวอร์พูลตะโกนกันสุดเสียง เฮลั่นกันทั้งสนาม นักเตะดีใจกันแบบสุดชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมถูกเรียกว่าค่ำคืนแห่งปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล